มาแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ได้เวลาเราไปดูโรงเรียนในโครงการ Eco School ที่ประจวบคีรีคีรีขันธ์ไงแล้วเงาะเงาะแล้วนี่เราเราเดินทางแล้วเนี่ย เป้าหมายของเราประจวบเนี่ยพี่รู้แล้ว แต่ว่าวันนี้ที่เราจะไปอ่ะได้ยินว่าเป็นระดับมัธยม
ใช่ Yes
เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่สำเร็จไปแล้วกับการจัดโครงการ Eco School ใช่ไหม
ใช่ครับ
โรงเรียนอะไรอ่ะพี่เงาะเนี่ย
โรงเรียนเทศบาลบ้านหัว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 
หัวหัวอะไรหัวอะไรหัวอะไร หัวหินอย่าเว้นนานสิเงาะน่ากลัว
โรงเรียนเทศบาลบ้านหัวหิน
โอเค เป็นเด็กชั้นมัธยมศึกษา อันนี้เด็กโตเด็กโต
ตรง
เด็กเล็กเราไปแล้วที่สุพรรณคราวนี้มาที่เด็กโตบ้าง แต่ว่าโครงการที่เขาทำกันเนี่ย ก็ success หรือประสบความสำเร็จเหมือนกัน
อ่า
เนาะแต่เขาทำยังไงก็อยากจะรู้เหมือนกันเนาะ
ครับ
<laughs> ขอบคุณครับ เจอกันที่ประจวบคีรีขันธ์
คีรีแขน
คีรีขาโรงเรียนเทศบาลบ้านหัวหินนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลหัวหิน อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นโรงเรียนที่อยู่ในโครงการ Eco School ที่ประสบความสำเร็จจากการทำโครงการ ซึ่งเริ่มจากการที่ปลูกจิตสำนึกให้เด็กในโรงเรียนเนี่ยได้เล็งเห็นปัญหาของสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้น และแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับ โดยใช้ชุมชนเป็นห้องเรียนสำคัญที่ให้เด็กๆ ได้เรียนรู้ จนทำให้โครงการเนี่ยเกิดผลสำเร็จที่ดี และประสบความสำเร็จครับอ้าวถึงโรงเรียนแล้ว ก่อนอื่นเราต้องหาคุณครูที่นี่ก่อน มีใครที่จะมาช่วยดูแล เฮ้ย คุณครูเหรอครับ
สวัสดีครับพี่โบ
สวัสดีครับ นี่คือครู
นี่ เงาะครับผม
ครูเงาะนะครับ ครูเงาะ
ฮะ
ผมเห็นป้ายนี้ก่อนเลยนี่คุณผู้ชมครับ
ครับผม
ถูกแน่นอนเพราะนี่คือ Eco School โรงเรียนพลังงานสีเขียวต้นแบบด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมครับ โครงการตามแผนปฏิบัติราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นี่เท่มาก
นั่นไงพี่นู่นพี่โบฝั่งนู้นก็มี
ฝั่งนู้นก็มีเหรอ นี่นี่นี่คุณผู้ชมมีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ
นู่นนู่น
ด้านในด้านนอกนี่เต็มไปด้วยบอร์ดที่เกี่ยวกับ Eco School หมดเลย
ยอด
แล้วก็สังเกตอีกอย่างนะคุณเงาะ
ครับผม
คือโรงเรียนเนี้ยเป็นโรงเรียนที่ร่มรื่นมาก ต้นไม้สีเขียวพื้นที่สีเขียวนี้เยอะจริงครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะฮะจากหลากหลายจุดที่อยู่ในโรงเรียนแห่งนี้ครับว่าแต่นี่คุณเงาะนี่เลยเดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมดูนะครับ นี่ โรงเรียนเทศบาลบ้านหัวหินได้รับรางวัลคะแนนยอดเยี่ยมเป็นอันดับหนึ่งระดับประเทศนะครับด้านกระบวนการจัดการเรียนรู้เรื่องสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อแก้ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมและก็เพื่อสร้างพลเมืองเพื่อสิ่งแวดล้อมสู่ชุมชนและก็ประเทศชาติ
อือหือ
ธรรมดาที่ไหนอะ
อืม
นี่ไงมี
นี่ไงข้างล่างก็มี
วี อาร์ Eco School
ใช่
โอ้เจ๋งมากเลยอะ แต่ว่าเนี่ยระหว่างที่เราคุยกันเริ่มได้ยินเสียงดนตรีเหมือนกันเนาะ
มาแบบเบาๆ
เบาๆนะเหมือนได้ยินเสียงกีตาร์ป่ะ
ได้ยินไหม พี่โบไม่เราไม่หูฝาดใช่ไหมพี่โบ
ไม่น่าฝาดไม่น่ามีใครมาหลอกเรานะเอางี้เดี๋ยวเราตามเสียงเพลงไปอาจจะเจอกับน้องๆแล้วก็คุณครูด้วยเนาะ
เนาะไป
ไปเดี๋ยวเราไปหากันดีกว่าไป
ไป
เฮ้ย อันนี้ใช่ไหมครับครูขอบคุณครับ
อืม
เฮ้ยเอาไป สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มี ร่วมใจเรียนรู้วิธีให้โลกนี้มี สีเขียวช่วยกันปลูกไม้ทดแทน ทะเลก็ดูน่าเที่ยวขยะนิดเดียวก็ไม่ทิ้งลงไปขยะนิดเดียวก็ไม่ทิ้งลงไป เดี๋ยวเดี๋ยวเอา เอาผม เอาเฮ้ย คุณครูคุณครูครับคุณครูคุณครูสวัสดีครับ ไอ้เงาะอะไรมาเนี่ย นักเรียนไปไปหมดเลยอะไรวะครูเงาะ อะไรเนี่ยตามสิ
อ่ะเดี๋ยวผม
นั่งทำไมครูเงาะเร็วตามสิโธ
ไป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 
คุณผู้ชมครับนี่คือโรงเรียนเทศบาลบ้านหัวหินนะครับตอนนี้เราอยู่กับคุณครูที่เป็นผู้ขับเคลื่อนโครงการ Eco School ทั้งสามท่านแล้วสวัสดีครับคุณครูครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอถามคุณเมย์ก่อนแล้วกันนะฮะผมอะไปหาน้องๆถึงห้องเรียนเลยเขาเล่นดนตรีกันอย่างสนุกสนานผมแค่นั่งปั๊บเนี่ยเขาเดินหนีผมหมดเลยเขาไปไหนกันนะครับ
อ๋อเขาไม่ได้ทิ้งคุณโบไปไหนนะคะเขาเรียนรู้นอกห้องเรียนค่ะ
ครับ อ๋อเขามาทำกิจกรรมนอกห้องเรียนงั้นต้องถามครูเมย์ต่อเลยนะครับว่ามีวิธีการอย่างไรที่จะพาโครงการนี้เนี่ยไปสู่จุดมุ่งหมายได้อย่างสำเร็จครับ
ค่ะ ค่ะ โรงเรียนเทศบาลบ้านหัวหินนะคะ ได้สมัครเข้าร่วมโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษา หรือ Eco School เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดค่ะ
หกปีแล้ว
ค่ะ หก ปีแล้วค่ะ ในช่วงแรกเนี่ยจะเป็นช่วงของการสร้างความเข้าใจให้กับครูแล้วก็บุคลากรในโรงเรียนทุกคนค่ะ ว่าหัวใจสำคัญของการเป็นโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาเนี่ย
ครับ
ก็คือการสร้างพลเมืองเพื่อสิ่งแวดล้อมนะคะ
อืม
พลเมืองเพื่อสิ่งแวดล้อมในมิติของ Eco School ก็คือพลเมืองที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม ต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็ต่อชุมชนของตัวเองค่ะ
ครับผมดีมากเลยนะฮะก็คือทุกคนเลยนะไม่ใช่แค่นักเรียนนะคุณผู้ชม
ค่ะ จากนั้นเราก็ร่วมมือกันค่ะจัดทำหลักสูตรสิ่งแวดล้อมศึกษาขึ้นมาค่ะ
ครับ
โดยให้นักเรียนทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้สิ่งแวดล้อมนะคะ โดยเริ่มตั้งแต่ปฐมวัยจนถึงระดับมัธยมศึกษาเลยค่ะ
ครับ
แต่ว่านักเรียนในแต่ละระดับชั้นเนี่ยค่ะ เขาจะมีการเรียนรู้สิ่งแวดล้อมศึกษาในหลักสูตรที่ต่างกันออกไป แต่ว่ากระบวนการจัดการเรียนรู้เนี่ยจะเหมือนกัน
อืม
นั่นก็คือจัดกิจกรรมที่เน้นให้นักเรียนได้เรียนรู้นอกโรงเรียนนะคะ
ครับ
แล้วก็ตระหนักถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมต่างๆ รวมถึงเห็นความสำคัญของท้องถิ่นของตนเองค่ะ
ครับผมเยี่ยมมากเลยนะฮะ และนี่ก็คือสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับโรงเรียนเทศบาลบ้านหัวหินนะครับ คุณต้อมครับ เห็นว่ามีอีกหนึ่งอย่างที่เป็นจุดเด่นเลยก็คือการใช้เสียงเพลงนะครับในการสอนนักเรียนในเรื่องของ
ครับ
Eco School เนี่ย ส่วนตรงนี้เข้ามามีส่วนช่วยได้ยังไงบ้างครับ
ก็มีส่วนช่วยได้เยอะนะครับ ซึ่งในรายวิชาสิ่งแวดล้อมศึกษาเนี่ยเราก็จะมีบทเพลงนะครับที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับเป็นตัวที่ให้เด็กได้ถ่ายทอด แล้วก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกันก่อนที่จะ
เมื่อ สักครู่เมื่อกี้ไงที่เราร้องกันไปใช่ไหมเป็นเพลงที่ติดหูมากนี่ก็แต่งเองเหมือนกัน
ครับผม ครับผมใช่ใช่ครับ ใช่ครับผมเป็นคุณครูนะครับร่วมกันแต่งแล้วก็ร่วมมาให้เด็กๆเนี่ยทำกิจกรรมร่วมกันในห้องเรียนเพื่อเป็นการผ่อนคลายแล้วก็ให้เด็กพร้อมที่จะมีปฏิสัมพันธ์หรือว่าทำกิจกรรมร่วมกันในห้องเรียนประมาณนี้ครับผม
ครับ ครับผม
ครับ
ซึ่งดีมากๆ เด็กก็มีความสุขในการร้องเพลงแล้วมันก็ซึมเข้าไปในความรู้สึกเขาด้วยเนาะ
ใช่ครับผม ซึ่งบทเพลงน่าจะทำให้เด็กเนี่ยเขาได้มีความจำมากขึ้นแล้วก็เขาสามารถที่จะรับรู้ผ่านบทเพลงได้มากขึ้นกับเด็กวัยนี้ครับผมครับ
ครับ ครับผม เจ๋งมากเลยฮะคุณผู้ชมครับ และในวันนี้ครับระดับชั้นมัธยมของเราเนี่ยจะมาดูกันว่ามีกิจกรรมอะไรอีกบ้างนะครับที่เกี่ยวข้องกับ Eco School ครับคุณตุ๋ม
ค่ะ โรงเรียนของเรานะคะก็มีโครงการที่ทำให้เห็นผลสัมฤทธิ์ที่ชัดเจนนะคะ และได้ลงมือทำในชุมชนจริงๆ นั่นคือนวัตกรรมถังดักไขมันค่ะ
หูเด็กๆทำกันเองเลยเหรอฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เด็กๆอะค่ะลงพื้นที่สำรวจแล้วก็พบปัญหาที่ชุมชนสมอเรียงค่ะก็เลยกลับมาคิดค้นชุมชนสมอเรียงนะคะ
ยอด ครับ
เป็นชุมชนที่กำลังประสบปัญหาน้ำเน่าเสีย และน้ำเน่าเสียเนี่ยค่ะ
อืม
ก็ไหลลงสู่ทะเลหัวหินโดยตรงเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ ตรงนี้ค่ะเด็กๆก็เลยได้ศึกษานะคะ แล้วก็คิดค้นเด็กๆนะคะ ได้เชิญชวนชาวบ้านทำถังดักไขมันนะคะ โดยใช้วัสดุอุปกรณ์ในครัวเรือนแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็ได้ทดลองใช้จริง ปรากฏว่านวัตกรรมนี้ค่ะ สามารถกรองเศษอาหารอินทรีย์นะคะ แล้วสามารถปล่อยน้ำที่สะอาดลงสู่คลองสมอเรียงได้นะคะ ก่อนออกทะเลหัวหิน
คือใช้ได้ผลเลย
ใช้ได้ผลนะคะ เพราะว่าในตัวนวัตกรรมอะค่ะ จะมีวัสดุในการช่วยกรองทำให้น้ำสะอาดยิ่งขึ้น
ครับ โอ้โหนี่ขนาดเป็นฝีมือของน้องๆนักเรียนนะฮะ
ค่ะ
เอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าเด็กที่นี่เขาเก่งกันมากๆนะครับแสดงว่าโครงการ Eco School ของทางโรงเรียนเนี่ยได้มีการบ่มเพาะให้น้องๆนะครับรักในสิ่งแวดล้อมกันตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยนะฮะจนมาถึงตอนนี้ผมอยากรู้แล้วครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปงั้นเดี๋ยวผมว่าเราไปดูนะครับไอ้เจ้าถังดักไขมันที่น้องๆเขาทำกันดีกว่านะคุณตุ่มเนอะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงได้ผลกันจริงหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้นะฮะจะให้น้องๆพาไปดูกันเพราะฉะนั้นเราไปเจอกันที่ชุมชนสมอเรียงกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
โอ้ยถึง
มาถึงแล้วค่ะ
นี่คือชุมชนบ้านสมอเรียง
ถูกต้องค่ะเชิญด้านในเลยค่ะ
ได้เลยครับน้องน้องน้องโทษนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ น้องเห็นคุณป้าเลยแถวนี้ไหมพี่ยังหาคุณป้าไม่เจอเลยคุณตุ๋มเขาบอกจะมาหาคุณป้าเนี่ยคุณป้านี่ป้าเหรอแซวได้ขนาดนี้เนาะ คุณป้าสวัสดีครับ
พวกเรานะคะมาจากโรงเรียนเทศบาลบ้านหัวหินนะคะ วันนี้จะมาขออนุญาตติดตั้งถังดักไขมันนะคะ เอาไว้ให้คุณป้าไว้ใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยค่ะค่ะค่ะ
ได้ไหมครับป้า
ได้ค่ะ
ตรงไหนอะป้า
ตรงไหนคะ เนี่ยค่ะ
ไปได้นะ
ได้ค่ะมาตาม
แน่ใจนะ
ตามมา
ชัวร์นะ
ตัว
แน่นะ จริงๆมันมีวิธีการไหมครับว่าเราควรจะวางจุดไหนยังไงถึงจะเหมาะสมที่สุด
เราเราต้องวางจุดใกล้จุดทิ้งน้ำลงสู่คลองสมอเรียงเพื่อไปทะเลหัวหินนะคะ
อ๋อให้ใกล้กับน้ำที่สุด
ให้ใกล้กับ
ทุกคนพร้อมไหมเอ้ยเดี๋ยวอยู่กันเองเนี่ยท่านผอสวัสดีครับ สวัสดีท่านผออีกครั้งเจอทุกครั้งสวัสดีทุกครั้งเรามารวมพลังกันหน่อยดีกว่านับหนึ่งสองสามแล้วเฮ้พร้อมกันนะครับหนึ่งสองสามเฮ้ และนี่ก็เป็นถังดักไขมันแบบง่ายๆนะครับที่เรามาติดตั้งที่ตรงนี้เป็นชุมชนบ้านสมอเรียง ซึ่งตอนนี้มีประโยชน์มากๆนะครับจัดทำขึ้นโดยน้องๆนักเรียนนะครับแล้วก็อาจารย์นะครับจากโรงเรียนเทศบาลบ้านหัวหินนั่นเองเจ๋งมากๆเลยครับตรงนี้ให้เลยครับหนึ่งสองสาม Eco School เอาละครับทุกคนครับมาถึงช่วงนี้นี่เป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ อี พี หน้าเราจะมีอะไรนำเสนอเนี่ยคุณผู้ชมรอติดตามได้เลยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับอ้าว
จะรีบไปไหนฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ก่อน
เอาได้สิคุณหมอไม่มีปัญหา อย่าลืมนะครับ มากดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับโรงเรียน Eco School ของเรานะครับ เน้นในเรื่องการเรียนรู้ทั้งระบบ โดยเริ่มตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาเด็กเล็กๆจนไปถึงเด็กโตในชั้นมัธยมศึกษานะครับ ซึ่งให้นักเรียนเนี่ยเป็นผู้สำรวจวิเคราะห์นะฮะแล้วก็แก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวเองด้วย คุณผู้ชมสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ข้อมูลด้านล่างนี้เลยครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางก็คือทาง Facebook นะฮะเข้าไปที่ Eco School ได้เลย อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง ก่อนจากไปวันนี้เดี๋ยวมา Eco School พร้อมกันดังๆหน่อยดีกว่าหนึ่งสองสาม Eco School สวัสดีครับ